ก็ได้ยินไหมเนี่ย
ค่ะพี่คะวันนี้พาน้องๆมาเดินพรมค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ นิวกับเป๊กนะคะ แล้วก็น้องๆจาก Air Moment The Series นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินที่เรากำลังจะมีผลงานกับทางช่อง เก้า เอ็ม คอท นะคะ
จริงๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแบบมาเดินงานแบบนี้พี่
ก็เตรียมตัวยังไงคะ
ต้องเตรียมตัวยังไงนะครับรุ่นพี่เลยครับนี่พี่ๆมาเต็มงานเลย
รุ่นพี่
อ่า
น้องๆอย่างเราเนี่ยนะก็รู้สึกว่าเจอพี่ๆสูงยาวกล้ามใหญ่ขนาดนี้ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
อ่า ค่ะตื่นเต้นเหรอคะ
ก็เลย
แต่
พยายามเตรียมตัวมาให้ดีที่สุดในการวันนี้
อะไร
ต้องเสิร์ฟ moment นะคะอยู่ในงานแบบนี้
เอ
เรียกว่ามามาเจอกับศิลปิน
อ
แล้วก็นักแสดงรุ่นใหม่ ๆ
ค่ะ
ก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าตื่นเต้นกับการทำงานมากยิ่งขึ้น เพราะว่าศิลปินไทยเดี๋ยวนี้ก็เก่งหลายด้านทั้งเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
ดีใจไหมที่วงการบันเทิงของเราเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็สามารถเกิดงานโปรเจกต์นี้ได้ด้วย
ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจด้วยนะคะ กับหลาย ๆ ค่ายและรวมถึงค่ายของเราเป็นค่ายใหม่ค่ะ ค่าย บี บี ดี Entertainment ซึ่งจะมีศิลปินทั้งหมดที่เห็นอยู่นะคะ <laughs> รวมถึงพวกเราเป็นผู้บริหารนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟกับคอนเทนต์ใหม่ ๆ แล้วก็ซีรีส์ที่ปังแน่นอนสำหรับปีนี้ค่ะ
แอบถามพี่เป๊กพี่เป๊กเป็นดูซีรีส์วายไหมคะพี่เป๊ก
นี่ไง
อ๋อ
ไม่เห็นเหรอนี่คือ
นี่รุ่นอะไร
Y
Gen Y
Gen Y
อ๋อเหรอ
Y ไหนก็ไม่รู้ก็ดูบ้างครับตอนแรกก็เสร็จเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ค่อยดูใช่ไหมแต่พอว่าไม่ใช่เรื่องของตัวพ่อวันนี้ตัวแม่เป็นแบบอ่ะผู้บริหารค่ายแล้วเราเราค่อยเสพไปเรื่อยๆก็เออสนุกดีก็อินอยู่นะชอบชอบชอบ
หลายคนอาจจะมองว่าพี่ชายเขาดูซีรีส์วายเป็นใช่ไหม
ก็ดูนะหมายถึงว่า
จักรจีไหม
พอดูเราก็รู้สึกว่านั่นคือนี่คืองานศิลปะแล้วเรารู้สึกว่านี่คือทุกอย่างคือ product ส่งออกของประเทศไทยเพราะทุกคนอะรู้สึกว่าเรามีน้องๆหลายคนอะไปดังทั้งญี่ปุ่นมาเลสิงคโปร์ฟิลิปปินส์แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจภูมิใจในในน้องๆคนไทยทุกคนที่แบบแสดงได้ดีแล้วสุดท้ายคือสวมบทบาทได้ดีผมเชื่อว่ามันคืองาน production อย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำด้วยใจอะแล้วก็ส่งออกมาทำให้งานที่ดีที่สุดทุกคนแล้วพอเสร็จแล้วเห็น feedback ดีคือแฟนคลับเยอะมากไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ทั่วโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากตรงนี้มากกว่า
น้องๆล่ะคะวันนี้มาร่วมเดินพรมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่า เยอะมาก ใช่แล้วก็มีเรามีโชว์พิเศษด้วย
ใช่เรามีโชว์ด้วย
อ๋อกระซิบได้ไหมคะว่าเป็นโชว์อะไรยังไง
จริงๆเราอยู่ค่ายพี่นิวเนาะพี่นิวก็
เออ
ค่ะ
คือเป็นศิลปินนักร้อง
ดีว่าอยู่แล้วอ่า
ใช่แล้วเราเหรอจะพลาดได้
เออ
อ่า
ว่าเราก็ต้องมีโชว์ร้องเพลงและ
ใช
ใช่
เต้นด้วยครับ
่
เดินเทรนมากับมือเลยไหมคะอันนี้
ใช่ครับ
เพลงมากับมือเพลงทุกเพลงจะได้ยินพร้อมกันในงานนี้เป็นครั้งแรกในโลก
เออ
มาถึงฝั่งโน้นค่ะฝั่งโน้นค่ะพี่คุณนาค่ะมาค่ะ
อันนี้รุ่นพี่รุ่นพี่สายวาย
รุ่นพี่มาร่วมมาร่วมโชว์ได้ไหมเอา
เป็นยังไงคะมาร่วมงานมาร่วมงานเป็นยังไง
ว้าย
เสิร์ฟเลยเหรอเลยเหรอ
ขอโทษพี่ส่งด้วยนะคะ
อ่า
การแสดง
การแสดงการแสดง
เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานวาย
ก็คือฝากเรื่อง Air Moment ด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วเป็น Boy Love ใช่ไหมคะ แต่เขามีแบบ Hidden Gem ในเรื่องค่ะ มี Girl Girl ต้องมาลุ้นกันว่าในเรื่องเนี่ยนี่น่าจะคู่กับไมค์ก็ได้หรือคู่กับน้องคนไหนก็ได้
แหมเราในทุกวายเลยนะทุกวาย
หรืออาจจะคู่พี่เป๊กก็ได้นะ
อันนี้ผู้จัดไม่ยอมไม่ว่า
ไม่นะครับเป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานประกาศรางวัลแบบนี้
อะไรนะคะ
ร่วมงานประกาศรางวัลแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากคือยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานประกาศรางวัลค่ะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะยังไงก็ฝากติดตามกับอีกหนึ่งผลงานซีรีส์คือไม่เราบอกเลยว่าเรื่องนี้พลิกบทบาทมากไม่เคยได้เห็นมาก่อนแน่นอนค่ะ
จริงๆดีใจไหมที่วงการบันเทิงของเรามอบรางวัลให้กับความหลากหลายทางเพศด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ก็ยินดีมากๆแบบรู้สึกว่าทุกวันนี้คือสังคมเราเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้เห็นศิลปินดาราที่มาร่วมงานเยอะมากแล้วแบบก็ยินดีกับทุกคนที่จะรับรางวัลในวันนี้ด้วยค่ะ
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ให้ให้นักแสดงฝากซีรีส์
เร็วมาเร็วมา
ครับผมก็เดี๋ยวจะฝากซีรีส์ Air Moment โอกาสอากาศของเราด้วยนะครับผมก็จะ on air วันที่ ยี่สิบแปด นี้แล้วนะครับผมช่อง เก้า กด สามสิบ
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มตรงนะครับผมทุกคนก็ฝากนักแสดงฝากทั้งหมดเลยทั้งผลงานทั้งเพลง โอ เอส ที ของเราด้วยนะครับผมทั้งสี่เพลง
อี พี แรกวันไหนคะ
ยี่สิบแปด นี้ครับผม เจอกันครับ
insert กันไม่ insert insert insert
ถ่ายรูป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 
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ โอเคขอบคุณค่ะ